สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บุ๋ม ปนัดดาเผยเอกอยากขอรีเทิร์น แต่ไม่คิดกลับไปหวั่นซ้ำรอยเดิมเป็นเพื่อนกันดีแล้ว บุ๋ม ปนัดดาใจแข็งยอมรับเอกอยากรีเทิร์น อ้างว่าจะกลับมาดูแลกันเหมือนเดิม แต่ยังสงสัยจะดูแลกันอย่างไร ยืนยันคำเดิมกลับมาไม่ได้เป็นเพื่อนกันไปแบบนี้ดีกว่า ทำเอาช็อกกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เมื่อบุ๋ม ปนัดดาได้หย่าร้างเป็นครั้งที่สองในชีวิต กับเอก เอกริน ซึ่งตอนนี้บุ๋มก็เหมือนจะทำใจขึ้นมาได้บ้าง ส่วนทางเอกนั้นบุ๋มก็ยอมรับว่าเอกอยากกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม ล่าสุดบุ๋มก็ได้ให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ทีวีว่าตอนนี้ตนเองเป็นโสดแล้ว แต่ตนและเอกก็ตัดกันไม่ได้ ยังไปเจอกันอยู่บ้าง เพราะมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันเยอะ ตอนนี้เราคบหากันอย่างมีความสุข ไม่ต้องคาดหวังอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนตอนเป็นสามีภรรยา อย่างไรก็ตามเอกก็อยากจะรีเทิร์นรักกับตน แต่ตนก็บอกไปว่าเขาจะดูแลตนอย่างไร เช่นตอนที่เป็นสามีภรรยา ตนบอกว่าให้เขาอาบน้ำหมา เขาก็บอกว่าลืม ทั้งที่ตนทำงานมาก็เหนื่อย แต่เขามองว่าเรื่องแบบนี้ทำไมต้องซีเรียส พอเป็นสามีภรรยากัน เราคาดหวังว่าเขาต้องทำ แต่ตอนนี้ตนทำเองแล้ว ไม่ต้องมาทะเลาะกันและไม่เครียด และถ้าเขาแก้โจทย์ตรงนี้ไม่ได้ เราก็กลับมาไม่ได้หรอก ถามว่าเปิดใจให้ใครคนอื่นไหม บุ๋มบอกว่าแผลตนยังสดอยู่ ตนยังไม่พร้อมอาจจะมีคนเข้ามาบ้าง แต่ตนก็ไม่ใช่ว่าตัวเปล่า มีลูกมีครอบครัว มีงาน แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาให้ใคร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ